สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้เราก็กลับมาพบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอลกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่ 17 เดือน 2 นะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับสูตรก็วิเคราะห์บอลนะครับคู่บาร์เซโลนานะครับพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมนะก็จบสกอร์ไปที่ปารีสนะครับชนะไป4-1นะครับผมนะสูตรวิเคราะห์ให้ไปที่สูงแรกสูงเต็มแล้วก็ส่วนตัวผมก็ให้ไปที่ทีมเยือนปารีสนะครับผมนะก็ได้ทุกราคาเลยนะครับนะสำหรับใครที่ไปสูงเมื่อวานก็สบายๆเลยนะครับนะ สำหรับคลิปเมื่อวานนะครับผมก็วิเคราะห์พูดให้ในตอนท้ายคลิปนะครับว่าให้ไปเล่นที่ ทีมเยือนนะครับปารีสนะครับผมนะผมบอกว่าให้ไปเล่นทีมเยือนนะครับนะก็ดูกันดีๆนะครับผมนะอย่าเพิ่งตัดสินกันตั้งแต่ ตอนวิเคราะห์นะครับผมนะผมก็ให้แนวทางของผมนะครับตอนผลสุดท้ายนะครับตอนสรุปนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์บอลนะครับคู่ เอเวอร์ตันนะครับพบกับแมนซิตี้นะครับผมนะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพรีเมียร์ลีกกันดีกว่านะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเข้าสู่ วิเคราะห์บอลเลยนะครับผมนะ สำหรับใครอยากได้โปรแกรมนี้นะครับผมก็สามารถทักเข้ามาที่ลิงก์เพจได้เลยนะครับนะหรือว่าจะเข้ามาที่เว็บ duscore.net ก็ได้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับว่าต้องการโปรแกรมนะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เพจไปให้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับนะสำหรับแมนซิตี้กับเอเวอร์ตันนะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของเอเวอร์ตันเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กี่ประตูใน5นัดหลังสุดนะครับนะโอเค ทำได้5 6 7 8 9 10 10 ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับ10 ประตูโอเคครับส่วนแมนซิตี้นะครับทำได้3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับ13 ประตู ต่อไปเป็นอันดับกับคะแนนนะครับแมนซิตี้นะครับอยู่อันดับ1คะแนน53นะครับ ซิตี้อันดับ1คะแนน53ส่วนเอเวอร์ตันอันดับ7นะครับคะแนน37อันดับ7คะแนน37นะครับโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับนะ โอเคครับสำหรับราคานะครับก็เปิดออกมานะครับที่แมนซิตี้นะครับผมนะต่อที่ 1.5 นะครับผมนะแล้วก็สูงต่ำนะครับ 2.5 ควบ 3 นะครับนะโอเค ทีมเจ้าบ้านเป็นทีมรองนะครับแล้วก็ต่อรอง 1.5 นะครับแล้วก็สูงต่ำนะครับ 2.5 ควบ 3 นะครับนะ2ลูกควบ 3 นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์คู่นี้กันเลยนะครับนะ สำหรับผลการคำนวณของสูตรนะครับผมนะก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ 80% นะครับสูตรแนะนำให้เล่นที่สูงแรกแล้วก็สูงเต็มเลยนะครับนะส่วนโอกาสชนะจะเป็นทางของทีมเยือนนะครับแมนซิตี้มีอยู่ 52% นะครับส่วนเอเวอร์ตันเจ้าบ้านนะครับมีอยู่ 40% นะครับนะโอเคเดี๋ยวเรายัง ไม่สรุปผลนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยพบกันก่อนนะครับนะโอเคครับสถิติที่เคยพบกันนะครับนะ ก็แมตช์ล่าสุดนะครับพบกันในบ้านของแมนซิตี้นะครับแมนซิตี้ก็ชนะเอเวอร์ตันไป2-1นะครับแล้วก็รองลงมานะครับแมนซิตี้ไปเยือนนะครับก็ชนะเอเวอร์ตันได้เหมือนเคยนะครับนะใน3-1นะครับนะ โอเคจากภาพรวมแล้วนะครับนะก็เอเวอร์ตันไม่เคยชนะแมนซิตี้ได้เลยนะครับนะส่วนมากก็จะโดน 3-1 นะครับนะในสถิติที่เคยพบกันนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่ออกสูง3ลูกด้วยนะครับสำหรับ คู่นี้นะครับที่เคยพบกันโอเคกลับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็จะสรุป ตรงนี้เลยนะครับนะสำหรับแนวทางของผมนะครับจากการวิเคราะห์ร่วมกับสูตรนะครับ เล่นไปที่สูงแรกกับสูงเต็มนะครับตามสูตรนะครับเน้นไปที่สูงเต็มแล้วก็ทีมเยือนแมนซิตี้นะครับวันนี้สูงเต็มแล้วก็ทีมเยือนแมนซิตี้นะครับผมนะเล่นตามสูตรเลยนะครับวันนี้นะโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับใครจะตามก็สามารถตามได้ใครจะสวนก็สามารถสวนได้นะครับนะก็มาวิเคราะห์กันให้ดูทุกวันอยู่แล้วนะครับนะไม่ต้องมาแบบมาแซวมาแขวะกันแหมในช่องคอมเมนต์นะครับเมื่อวานนะก็แขวะกันเต็มเลยนะครับนะผมก็ให้แบบนี้ของผมอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับนะก็ไปไล่ดูกันได้นะครับโอเคสำหรับใครที่สนใจโปรแกรมนะครับก็อย่าลืมทักหรือว่าคอมเมนต์ขอโปรแกรมด้านล่างคลิปได้เลยนะครับนะก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ